สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะชวนเพื่อนทำไวน์แตงไทย ไวน์แตงไทยวันนี้เราจะใช้เนื้อแตงไทยตัดแต่งแล้ว 200 กรัม ลูกแป้ง ครึ่งลูก น้ำ 1,000 กรัม หรือ 1 กิโลกรัม แล้วก็น้ำตาลทราย 200 กรัม เดี๋ยวเราจะมาปอกแตงกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้แตงไทยนะคะ เราเคยใช้แตงเมลอนทำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะใช้แตงไทย เอาแตงสุกนะเพื่อนนะ เนื้อสีสวยมากค่ะ เราจะเม็ดในด้วยเพื่อน เพราะว่าในเม็ดในเนี่ยเขามีความหวานนะคะ ใช้ด้วยเลย หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยเพื่อน หั่นได้แบบนี้แล้วเราไปต้มกันนะคะ ไปต้มน้ำกันเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเพื่อนก็น้ำตาลใส่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ เราใส่ไส้เพื่อไส้เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนนะคะ ไส้เขาจะมีกลิ่นหอมในน้ำตาลตรงนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีไส้เข้าไปจะหอมมากขึ้นนะคะ เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ฆ่าเชื้อแล้ว ไม่ต้องรอให้เปื่อยนะคะ ปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นนะคะ เราก็จะมาใส่ลูกแป้งกันนะคะ น้ำแตงไทยของเรานะคะ เย็นแล้วค่ะนะคะในเมื่อเย็นแล้วเราก็จะมานำเอาลูกแป้งบดใส่เลยนะคะ บดให้ละเอียดนะเพื่อนนะ ละเอียดแบบนี้เทใส่เลยนะเพื่อนนะคะ คนก่อนที่จะลงโหลนะคะ ให้ได้ทั่วๆ ขวดโหลที่เพื่อนใส่นะคะ ทุกครั้งต้องมีการลวกก่อนเสมอนะคะ ตักเอาชิ้นผลไม้ใส่ก่อนเลย เพื่อนก็ปิดไว้เฉยนะคะ ไม่ต้องล็อกนะคะ เพราะว่าเวลาทำปฏิกิริยาเกิดก๊าซแล้วเนี่ย เขาจะได้ออกได้นะคะ ไม่งั้นที่ลืมไม่ได้นะคะ คือ หมัก นะคะ วันที่เท่าไหร่ นะคะ ส่วนเนื้อผลไม้เรายังมองเห็น แล้วก็ต้องเขียนด้วยว่าหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมาก อีกประมาณ 7-8 วันนะคะ เราจึงจะมากรองเพื่อ บ่มต่อ นะคะ เพื่อมาน็อกกันค่ะ นะคะ กรองเอาแต่น้ำใสๆนะคะ คุณไม่เอานะเพื่อนนะ เอาแต่น้ำใสๆ เนื้อแตงไทยสีเขียวนะคะ น้ำก็จะออกมา เขียวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปน็อกกันค่ะ เราจะน็อกร้อนนะคะ วิธีการน็อกนะคะ เราจะต้องต้มน้ำให้เดือดก่อน จึงจะนำเอาไวน์ไปใส่นะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็หม้อไวน์เนี่ยลงไปตั้งเลยค่ะเพื่อน ตั้งแล้วก็คนนะคะ พอเขาเดือดขอบแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าตั้งนานก็จะระเหยหมดนะคะ แอลกอฮอล์ระเหยหมดนะ ปิดไฟยกลง ให้เขาอยู่ในอุณหภูมิห้องปกติเราจะไปบ่มต่อนะคะ ไปตัก ไวน์แตงไทยหมักด้วยลูกแป้งของเรานะคะ เราน็อกแล้วตอนนี้เขาเย็นในอุณหภูมิห้องแล้ว เราจะเก็บ บ่มต่อนะคะ พักให้เขาตกตะกอนนะคะ จะใส่ขวดน้ำธรรมดา เราจะไม่ใส่เต็มขวดนะ ลืมไม่ได้คือติดชื่อนะเพื่อนนะ เพราะว่าหลังจากที่เรากรองแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเป็นผลไม้อะไรนะคะ จะได้จำได้แล้วก็หมักด้วยอะไร อีกประมาณ 2 วันถึง 3 วันนะคะ จะมารินให้เพื่อนดูว่าเขาตกตะกอนแล้วสีจะสวยไหม สวยอย่างไรนะเพื่อนนะ ไวน์แตงไทยหมักลูกแป้งของเรานะคะ ได้ น็อกมาแล้ว 3 วัน นะคะ น้ำก็จะใสในระดับหนึ่ง เราจะได้ไวน์ขาวนะคะ จะอมเขียวนิดๆ เพราะว่าแตงไทยที่ได้มานั้นเป็นสีเขียวนะคะ เป็นแตงไทยนี่ก็ตกตะกอนแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนจะเก็บไว้ทานนานๆ ต้องถ่ายขวดนะคะ เป็นขวดแก้วยิ่งดีค่ะ นะคะ เก็บไว้นานๆ เป็นปีได้เลยค่ะ ดีเพื่อนๆชมนะคะ ว่าใส่แก้วแล้วเนี่ยน่าดื่มไหม น่าดื่มค่ะเพื่อนนะคะ หอม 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 หอมมาก ได้กลิ่นของแตงไทยค่ะ ของแตงไทยค่ะ หวาน ถ้าเพื่อนต้องการให้ลดความหวานลง อันนี้เพื่อนต้องหมักยาวๆนะคะ ที่เราหมักไว้นี่ 7 วัน 8 วัน ความหวานยังเหลืออยู่นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้ามีแตงไทย หรือผลไม้อะไรก็ลองทำได้นะคะ ในลักษณะเดียวกันเลย ใช้สูตรเดียวกันเพียงแต่เปลี่ยนผลไม้ไปเรื่อยๆ จะหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมาก หรือด้วยยีสต์นะคะ หลังจากชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่ได้พบกับการแปรรูปอาหารต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ